อ๋อเป็นเดินหอบด้วย
ครับ
เดินหอบด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้ก็เราจะมาถ่ายนะครับรถที่เราลองไปเมื่อวานนะครับว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับเป็นรถของน้องโต้นะครับซึ่ง เจ้าตัวได้มาซื้อสติกเกอร์นะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยว มาขอรีวิวหน่อยนะครับผมก็เลยลองไปขี่ดูเพราะว่ามันเป็นสเต็ปของแคมของช่างเดชนะครับเดี๋ยวมาเจอ เจ้าตัวกันนะฮะเดี๋ยวให้เจ้าตัวอธิบายดีกว่านะครับโอเคครับสวัสดีครับน้องโต้ครับ
ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรนะ
รีวิวรถครับ
รีวิวรถนะครับมาซื้อสติกเกอร์ด้วยเหรอ
ครับ
ไหนดูหน่อย <laughs> โอ้โชว์หน่อย คือตอนนี้พี่กำลังจะทำมันใหม่มาพอดี
นี่ครับ
นี่ แล้วอีกอันมีพวงกุญแจครับ น้องแกมาซื้อพวงกุญแจด้วยคือตอนเนี้ยอันนี้เป็นอันที่สองครับ นะฮะพวงกุญแจ ขายอยู่ที่89 บาทนะครับลดราคาไปแล้วนะครับตอนนี้ผมเหลืออันเดียว ไม่เหลืออันเดียวนะครับถ้าใครสนใจ ก็ซื้อได้นะครับแต่หมดละอันนี้น้องเขาอันรองสุดท้ายครับจะหมดละ แล้วก็สติกเกอร์ อันใหม่เดี๋ยวดูของพี่ เดี๋ยวรอก่อนรุ่น limited อันนี้ สวยวะ <laughs> สวยไหม จะไปไปเลยเด้อ <laughs> งามบ่
งามครับครับ
งามเนาะ อันนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ นะครับเดี๋ยวรอสั่งกันได้ครับของกำลังส่งเข้าวันนี้นะครับ อันนี้ตัวใหม่คอลเลคชันใหม่นะครับรุ่น3รุ่น3นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้เป็นรถของสังกัดของ ร้านพี่น็อตบ่อน้ำมันใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยฮะ เราเดี๋ยวอธิบายรถเรานะครับเป็นรุ่นอะไรครับตัวนี้
รุ่นดีมซุปคัพ50 มิล
Dream Super Cub 50 มิลนะฮะตัวนี้เราแต่งในแนวไหนครับ
สายประกวดครับ
สายประกวดสายสวยงามอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำลูกไปด้วย
ครับ ครับ
ปกติลูกเดิมเท่าไหร่กี่มิลนะ
ลูกเดิม 49 ครับ
49ใช่ไหมเพิ่มมาประมาณ1มิล
ครับ ครับ
นะฮะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็งบกี่บาทนะฮะทำเครื่องไปเนี่ย
งบที่ทำเครื่องไปประมาณ 2,000 กว่าครับ
2,000 กว่าบาทนะครับมีอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวนั่งเลย
มีแผ่นกดครับ แคมครับ แล้วก็สปริงวาล์ว
อ่าฮะ สปริงวาล์ว
แล้วก็ remap ครับ
remap อ๋อ remap ด้วยแล้วก็มีหัวฉีดไหม
ครับ มีครับ
หัวฉีดเป็นชุดเท่าไหร่นะ
อันนี้ผมไม่ทราบครับพี่น็อตจัดให้ครับ
อ๋อจัดให้นะครับ นี่เป็นสเต็ปของทางร้านพี่น็อตเนาะ
ครับ
แต่ตอนแรกบอกพี่ว่าตัวเองใส่ท่ออะไรนะท่อเปิด
ครับข้อสร้างครับ
ท่อสร้างของอะไรครับ
ของ
โบ้เหรอฮะ
โบครับ
โบ้สวนดอกไม้นะครับแต่ตอนนี้เราใส่ท่อหมกไป
ครับ
ทำไมฮะ
กลัวกลัวจ่าเข้าครับ
ก <laughs> ลัวจ่าเข้าแล้วก็มันเป็นกระแสด้วยเนาะแล้วก็กลัวชาวบ้านว่าด้วย
ครับ ครับ
เพราะว่าอยู่ในซอยมั้ง
ครับ
ถ้าอยู่ในซอยจะลำบากหน่อยเวลาเข้าออกกันเนาะ นะฮะอันนี้ก็ใส่เป็นท่อหมกแล้วก็ความแรงมันเป็นไงบ้าง
เกือบ150ครับ
ไม่ตั้งแต่เราเปลี่ยนใส่ท่อหมกนะความแรง มันลดมาเยอะไหม
ลดครับ
ปกติตอนที่พี่น็อตเทสเนี่ยมันได้เท่าไหร่ฮะ
150ครับ
ประมาณ150 140กว่า
ครับ แต่ตอนนี้ใส่ท่อหมกวิ่งได้เกือบ 103ครับ
เกือบ103 นะครับในน้ำหนักของตัวเองใช่ไหม
ครับ ครับ
ตัวเองน้ำหนักอะไร
49ครับ
49นะฮะแล้วก็สเตอร์หน้าสเตอร์หลังเท่าไหร่เนี่ย
15 31ครับ
15 31 โอ้ใส่หน้า15เลยใครเป็นคนไล่ให้สเตอร์
ครับ ครับ
ไล่เองเหรอ
ไล่เองครับอันนี้ไล่เอง
โอ้15นี่คือแบบจริงๆต้องสัก14นะถึงจะเหมาะนะพี่ว่า
ครับ
พวกนี้นะ ฮะ15นี่คือแบบคล้ายๆเป็นรถดันโลไปเลยอะ
ครับ
15นี่ต้องดันโลนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะนะครับก็เป็นดีมปีไหนฮะทราบไหม
2019ครับ
2019นะฮะ ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ไหม ไม่มีนะ2019อ่ะ
อ๋อ
2017มั้ง
2017ครับ
นะเดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้เป็นแคมของ ช่างเดชนะครับติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะฮะชุดสีเป็นชุดสีเดิมใช่ไหม
ครับชุดสีเดิมครับ
แล้วก็มีแต่งอะไรบ้างฮะ
แต่งที่ครอบไฟเลี้ยวครับแคปล่าครับ
เคปล่านะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้เป็นบางแต่ครับ
บังแต่เคปล่าเป็นเคปล่าไอ้หุ้มเหรอเขาเรียกว่าอะไร ลอยน้ำ
ครับลายน้ำงาน 5D ครับ
อ๋องาน 5D นะฮะลงมาข้างล่าง นี่ฮะก็อันนี้ล่ะเป็นงานของอะไรครับ ของอากันหน้าเหรอ
มองโคนของอากานะครับ
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ซื้อเพื่อนมันขายต่อมา800ครับ
อ๋อขายเป็นอ๋อเป็นแท้เลยเหรอครับ800
ครับ
ขายต่อมา800นะครับ โอ้โหนี่นะฮะแล้วก็ชุดล่างครับ
ชุดล่างนี่มีจานเจาะครับ
จานเจาะฮะ
มีสายเบรกของเอิร์นครับ
สายเบรกเอิร์น
แล้วก็น็อตทองแล้วก็ปั๊มครับ
ต่อเลย แล้วก็ปั๊ม
ปั๊มแมมโบ้ครับ
แมมโบเป็นปั๊มอะไรนั่นปั๊มด้วงใช่ไหม
ครับปั๊มดวงครับ
นี่นะครับ ชุดนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
หมดไป 4,500ครับ
15รวมโช้คใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นของเวฟ110 i เนาะ
โช้คนี่ครับที่จริงมันมาแล้วมันใส่ไม่ได้แล้วเอาไปกลึงครับ
อ๋อทำไมอ่ะ มันติดอะไร
ช่างเอาว่ามันใส่ไม่ได้
อ๋อ ในอ๋อพวกปั๊มพวกอะไรใช่ไหม
ครับ
มันน่าจะติดนะครับก็เลยต้องกึ่ง นะครับแต่วัดไม้วัดข้างหน้าเลยเนาะ
ครับ
นี่นะครับเป็นขอบครับเป็นของ
ของ Racing Boy ครับ
เดซิ่ง นะฮะ ราคาครับ
ราคาคู่นี้อยู่1,200ครับ
1,200นะครับ 1.4 นะฮะ
ครับ 1.4
ยางคาเมลเบอร์เท่าไหร่ครับหน้าหลัง
ยางนี่50/90ครับ
ครับหลังเท่าไหร่ไม่รู้
หลัง50/100ครับ
อ๋อใหญ่กว่าหน่อยนึงนะฮะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะท่อก็ถอดไปละ
ครับ
จะใส่อยู่ไหมหรือว่าจะขาย
จะใส่อยู่ครับ
ก็จะใส่อยู่แต่ช่วงนี้ ซุ่มๆไว้ก่อน
ครับ
นะฮะ โอเคนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
มีโช้คชัยโยครับ
อ๋อโช้คชัยโยตัวนี้ความสูงเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่320ไหม
ครับ 320
น่าจะ 320นะครับแท้ไหมครับตัวนี้
แท้ครับ
เท่าไหร่ครับ
1,900ครับ
1,900ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อในร้านพันมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับโอเค แล้วก็มีอะไรอีก
มีเก็บน็อตทองเล็กน้อยครับ
อ๋อเก็บน็อตเรียบร้อยนะครับนี่แท้นะครับ
ครับ
ของเทียมมันประมาณเท่าไหร่ จำไม่ได้ปะ
พันครับ
ประมาณพันใช่ไหมประมาณพันเดี๋ยวหลายคนจะถามนะครับอันนี้ไซส์ของ320นะครับแล้วมี295อะไรอีกนะครับมีหลายไซส์นะครับต้องไปเลือกดูที่ร้าน
1,000 ครับ
รถแต่งนะฮะ โอเค ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็จะเป็นเบาะครับเบาะอันดามันนะครับอันนี้เป็นฝั่งของสุราษฎร์นะครับ มาโผล่เชียงใหม่ได้ไงฮะ
พอดี เห็นมันสวยดีครับเลยอยากใส่ครับ
อ๋อ นี่ฮะสั่งมาแบบไหนครับ
สั่งใน Lazada มาครับ
อ๋อ Lazada
ครับ
เป็นยังไงครับเป็นผ้าหรือว่าเป็นทั้งใบ
เป็นผ้าครับเอามาหุ้มเบาะเดิมครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่ฮะ
เอามาหุ้มนี่200ครับ
หุ้ม200แต่ผ้าเขากี่บาท
ผ้านี่190ครับ
190 บาทนะฮะตัวนี้นะครับมาหุ้มเองนะฮะก็ตกไปประมาณ300กว่าบาท
ครับ
นะฮะ โอเคเดี๋ยวฟังเสียงหน่อย ฟังเสียงนะครับเพิ่งล้างรถเมื่อกี้นะครับไม่รู้น้ำเข้าเหรอเข้าไหม <laughs> นะฮะ อ๋อเป็นเดินหอบด้วย
ครับ
เดินหอบด้วยนะครับนี่ ไป remap หมดไปเท่าไหร่ฮะ
1,500ครับ
1,500มันมีโหมดไหมโหมดเดียวใช่ไหม
หมดเดียวครับ
อ๋อ เนี่ยรอบประมาณเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
15,000ครับ
10,500
ครับ
นะฮะ นี่ครับเป็นเดินหอบ ลองเบิร์นนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับก็มันรอบมันจะสูงกว่ามันจะตัดลึกกว่าใช่ไหม
ครับ
มันแตกต่างจากกล่องเดิมเยอะไหมที่เราลอง
เยอะครับ
คือมันลากได้มันกว่าใช่ไหม
ครับลากได้ยาวกว่าครับ
อ๋อนี่นะฮะประมาณนี้ก็ทั้งคันหมดไปประมาณเท่าไหร่ฮะ
ราคานี่เกือบๆ20,000แล้วครับ
เกือบ20,000นะครับนี่ฮะประมาณนี้นะเพราะว่าทำเครื่องไปด้วยเนาะ โอเคก็ โอ้มีตัวนี้อีก
ครับ
ปั๊ม CRG
มีเบรก CG ครับ
เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
350ครับ
350โอเคครับก็ประมาณนี้ให้ก็ขอบคุณน้องโต้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็มาถ่ายนะครับผมหายจากการถ่ายรถไปเยอะมากเดี๋ยวจะ แอบไปถ่ายร้านพี่น้อยให้ดูนะครับใน รถของปาวาน LED นะครับพี่แกทำในสเต็ปอะไรสักอย่างหนึ่งไม่53ก็เฮ้ย น่าจะ56นะฮะไปแข่งได้ที่1มาเหมือนกันนะเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็เดี๋ยวบอกมาได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วยครับเจ็บหลังนะฮะแล้วก็ หายไปนานพอสมควรนะครับเพราะว่าผม ยังไงนะติดธุระเยอะนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ